อุ้ย
อะไรครับ
เหมือนเจอสิ่งมีชีวิต
ตรงไหน
หลังต้นไม้
บีมส่องตรงต้นไม้ วิตัวอะไรอะ เห็นหน้าไม่ชัด ตัวอะไรบีมไปดูใกล้ๆเร็ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปส่องสัตว์ตอนกลางคืนกันอ่าคุณเคยไปสวนสัตว์กลางคืนไหมซาฟารีอ่ะไปส่องสัตว์ตอนกลางคืนอ่ะ
ไม่เคยไปเดี๋ยวจะไปดู
อ่านี่เดี๋ยวเราจะจำลองว่าเราจะไปส่องสัตว์ตอนกลางคืนเดี๋ยวเราจะไปส่องสัตว์หน้าหมู่บ้านหน้าหมู่บ้านเราจะมีคลองเล็กๆดูซิว่าจะเจอสัตว์อะไรบ้างเราจะใช้รถสกูตเตอร์พ่วงไฟฟ้านาโนไบค์ขับไปซ้อนสามไป แรงมากคันนี้
ไปครับ
ไปไป <laughs> รถเราแรงรถเราแรงครับ แล้วซิ่ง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  ไปไปบิดให้หมดไหม รถเรามีไฟด้วยนะครับ <laughs> จริงอะ แรงมากแรงมากขนาดสอนสามมาดิมาแล้วครับเรามาถึงหน้าหมู่บ้านแล้วครับผม มา เรามาส่องสัตว์กันนี่ ส่องต้นไม้ก้อนเพื่อมีนก มีบ้าว ไปเดินตรงเดินเลาะริมริมริมคลอง
ที่เขาทากแล้ว
เขาทากหญ้าแล้ว
ถ้าลุกๆห้ามเดินนะเดี๋ยวเจองู
อ่า อ่ะแต่เด็กๆห้ามมากันลำพังนะถ้าจะออกไปส่องสัตว์ชวนคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยนะครับ
ใช่ต้องพกไฟฉายที่สว่างสว่างด้วย
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวเจอสัตว์มีพิษ
ใช่นี่นี่โครงการเขาเพิ่งถากหญ้า ดูสิเราจะเจอสิ่งมีชีวิตอะไรบ้าง เนี่ยวันนั้นบัคกี้กลับมากับบีมอะเจอกระรอก กระรอกห่างห่างแบบ ไม่มีขนนะบีมนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่รู้ขนเขาร่วงมั้งมาค่อยๆลงมา ส่องตามริมน้ำเพื่อเพื่อเจอปลาช่อนอเมซอน
ไม่มีหรอกว่าฉันไม่เป็น
ฮะ มีปะปลาช่อนอเมซอนอะ หุยนี่ไงเราเจอแล้วสิ่งมีชีวิต
หอย
ใช่ อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ดูดิ
เนี่ยเดิน
เดินอยู่นะ อุ้ยหลายตัวเลยอะ
ลูกหอยเพียบเลยอ่ะ
อุ้ยหอยตัวใหญ่ๆเนี่ยพอกลางคืนเขาขึ้นมาเนี่ย
เก็บไปย่าง
แค่ไปย่างกินได้นะเนี่ย
กินอะไร
หอยเชอรี่
เหมือนเขากินอะไรอยู่
ใช่ใช่ใช่เนี่ย
เนี่ย ปากกระดุบดุบดุบ
เออกินตะไคร้เปล่า
อืมสงสัยกินพวกแมลงพวกอะไรหรือเปล่า
ใช่เนี่ย เนี่ยดูดิ อ๋อเขาออกหากินกลางคืนนี่เอง บีตัวนี้เขาขึ้นมา ข้างบนเลยอะดูดิ เนี่ยเขาขึ้นมากินอะไรไม่รู้ อุ้ยได้ยินเหมือนเสียงลูกปลาจกแจ๊กจกแจ๊กจ้องซ่องซ่องตรงนั้น นั่นน่ะปลาว่ายอยู่เต็มเลยนะ
มาวันนี้เลย ใช่ลูกปลา
ลูกปลาว่ายเต็มเลย หุย อะไร หัวอะไรตัวอะไร
ตัวเจอเจอ
อะไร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 
เจอ
ตัวอะไรอุ้ย เจอสิ่งมีชีวิตครับเขียดเขียดหรือกบหรืออะไร
ตัวอะไรอ่ะ ใช่เหรอตัวทำไมอะไรๆอุ้ยเขากินอะไรอยู่กินจิ้งจก
จริงเหรอ อ้าว ใช่จริงๆด้วยในปากเขาว่า
เขากินเอาเขากินสัตว์มีชีวิตเหรอ
เขาก็กินแหละเหมือนจิ้งจกเลย
เหมือนลูกจิ้งจก
นั่นน่ะ อันนี้เป็นวิถีชีวิตเขานะเขา เราไม่ได้ไถ่ทำทารุณสัตว์นะครับ
วิถีชีวิตเขาอะ
วิถีชีวิตเขา
เราช่วยไม่ได้เพราะว่าเขากินไปแล้วครึ่งเหลือแต่หางกับ
ใช่ น่าเห็นปะ ขาจิ้งจกอะ
ขาหน่อยนึง
โอ้ กลางคืนนี่มีอะไรให้เราดูเนอะที่เราไม่เคยเห็นนะ
เราไม่เคยออกไปดูแถวคลองไง
ใช่
ตรงคลองนี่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 แมลง
อะไรอะไร บีมอย่าเหยียบบีมลองเหยียบเขา
นี่นี่นี่แมลงอะไรอะที่เขาเขาไอ้ตรงมืออะ
อะไรอะไรอะไร แมงกะโชนจับมาดิ จับมาดิ
ลงน้ำไปแล้ว
ไปเราเดินไปทางนู้นเลาะๆข้างๆไป
โอ้ย
อะไรอะ ตกใจเลย โถร้องซะนึกว่างูไหน
นะ
โหแม่บีกลัวคางคก โอ้
เฮ้ยขนลุกขนลุก
แม่บีกลัวคางคก
อุ้ย
แม่บีนี่เขากลัวคางคกนะครับเขาไม่ชอบ ขนลุกเลย
ใช่
โอ้ขนลุกขนลุก
ขนตั้งเลยดูดิ
ไปเดินหลบมันสิ ไปเดินต่อ
อุ้ยอุ้ย
อะไร
อืม
วิไฟอะไรอะ ไฟอะไรสีแดงๆอะ หุย Siren Head เปล่า
ไม่น่าใช่
ไฟอะไรครับนั่นน่ะ นี่ไงไฟฉายแม่ แม่แอบเอาไฟฉาย ที่เป็นรูปผีเสื้อมา ไปเดี๋ยวเราเดินกลับครับเพราะว่าตรงนี้เขายังไม่ได้ถากหญ้าเราจะไม่เดินไปนะเพราะมันรก ดีนะที่เขามาถากหญ้าให้เรา โครงการเขารู้ไงว่าเราจะมาถ่ายคลิปหน้าหมู่บ้านไงเขาเลยถากหญ้ารอเราเออ
ใช่เหรอ
ไปเราเดินขึ้นตรงถนนได้เร็ว ไปเราไปดูฝั่งนู้นมั่งตรงนู้นก็มีคลองบี
ไปไปไป อุ้ย เสียเสียงอะไรอะเสียงอะไร
เฮ้ย
ไหนไหนไหนอะไรปุ๊บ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 ตรงนั้นน่ะ
เสียง เสียงเหมือนสุนัขจิ้งจอกเลยอะ
อุ้ย อุ้ย
อะ
แมวแมว
อย่าอย่าเพิ่งเข้าไปอันตรายเปล่า
แมวอุ้ย
เฮ้ยตัวอะไรอะ
อุ้ยมีสองตัวมีสองตัว
เหรอเขาเข้าไปดูดิ
เฮ้ยเขาจะกินแมวหรือเปล่าเขาจะกิน
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
สุนัขจิ้งจอก
เขาจะกินแมวหรือเปล่า
โอ้ดูแมวตาเลือกแล้วเนี่ย
เอาเอาเขา
เราต้องช่วยแมว
เฮ้ยเขาห่วงแมวด้วยอะ
โอ้ยสงสัยเขาเล่นกับแมวเขาไม่น่าจะกินหรอก
เหรอ สัตว์เลี้ยงเขาหรือเปล่า
โอ้ยสงสัยสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเขาแน่เลย
หรือเป็นลูกเขา
อุ้ยหมาจิ้งจอกมีลูกเป็นแมวได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้สิหน้าเขาเอาแมวไปเกาะไล่เขาแล้วว่ะ
อุ้ยดูดิอุ้ยสัตว์เลี้ยงเขาน่ารักจังเลยอ่ะอุ้ยดูเขาเกาะนิ่งเลย
ใช่ วิน่ารักอะวิขโมยแมวเอากลับบ้าน <laughs> เขาห่วงอู้ นี่แหม่ พอบอกว่าจะมาส่องสัตว์ติดหน้ากากสุนัขจิ้งจอกมาด้วยอืมไป
คุณเอาแมวมาด้วยเลยเนี่ย
ไปฝั่งนู้นต่อ ไปนำทางเราไปสุนัขจิ้งจอก
ไปเลย
เออไปไปไปอืมตาม
ทาทา
ตามเข้าไปตามเข้าไป
ทาได้ทาได้
ลองด้วยลองด้วย เออเออได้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 เอาไปไป ไปทางนู้นไปทางนู้น ไปเร็วสุนัขจิ้งจอกไปค้นหาสิ่งมีชีวิตให้เจอ
เจ้าแมวดมกลิ่นหน่อยสิ
ไหนดมกลิ่นอะไรอ๋อดมกลิ่นดมกลิ่น เจอสิ่งมีชีวิตแล้วบอกด้วยนะ
เจ้าแมวบอกไปทางนู้น
ไปดิตามไปนำไป นำไป
อุ๊ย
อะไรครับ
เหมือนเจอสิ่งมีชีวิต
ตรงไหน
หลังต้นไม้
บีมส่องตรงต้นไม้ วิตัวอะไรอะ เห็นหน้าไม่ชัด ตัวอะไรบีมไปดูใกล้ๆเร็ว บีมส่องค้างไว้บีมส่องค้างไว้ ตัวอะไรครับเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรอะ อึ่งอ่างเหรอ เฮ้ยเขาแอบ ตัวอะไรสุนัขจิ้งจอกไปดูเร็ว เฮ้ยเขาจะทำอะไรเหมือนหรือว่าตุ๊กแก ตัวอะไรครับเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรอะบีม ตัวอะไรครับเนี่ย
นี่คือหมี
หมีเหรอ เฮ้ยหมีมันจะทำอะไรบีมป่ะนะ ทำไมหมีตัวใหญ่จังอะ เฮ้ยอย่าทำอะไรลูกฉันหมีอย่าทำอะไรลูกฉัน ไปกลับบ้านได้เข้าบ้านกันปะ
ไปครับ
อะไรของคุณ หมีพาเรากลับบ้านได้ไปเลย
เนี่ยเท่ป่ะ
มองเห็นเหรอ ถอดออกดีว่าเดี๋ยวชนเสาไฟ
เดี๋ยวออก